สวัสดีครับ มีข่าวด่วนเข้ามาจากประเทศอิสราเอลนะครับ มีแรงงานไทยแล้วก็แรงงานฟิลิปปินส์ถูกกองกำลังปาเลสไตน์จับเป็นตัวประกันทางตอนใต้ของอิสราเอล ปัจจุบันนะครับอยู่ในฉนวนกาซานะครับ จับมาอยู่ในฉนวนกาซาแล้วนะครับ ตอนนี้ คนไทยหนึ่งคนนะครับ เป็นคนจังหวัดนครพนมนะครับอำเภอปาปาก นะครับ เป็น น้องอายุประมาณ 25 ปีนะครับ เป็นคนที่ไปทำงาน อยู่ อิสราเอลนะครับตำบลนามะเขือ ไม่รู้ว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ ตอนนี้ นะ เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับ ที่จริงมันก็มีคลิปรุนแรงมากกว่านี้นะครับ ถึงขั้นยิงตัวประกันในห้องเลย แต่ผมไม่สามารถเอาออกมาให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคน เอเชียหรือว่า คนอิสราเอลนะครับ โอ้โห รุนแรงมาก นะครับ คนที่ให้ข่าวผมเนี่ย ขนาดนายจ้างเขายังโทรมาบอกเขาเลยนะครับว่า ให้ระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าที่ที่เขาทำงานอยู่เนี่ย อยู่นอกหมู่บ้าน นายจ้างเขาเนี่ยต้องโทรมาย้ำเลยว่าต้องระวังตัวต้องหลบให้ดีนะครับ โอ้โห ความรุนแรงนี่ ถึงขั้นจับตัวประกันนี่คนไทยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ หลบได้ก็หลบไปก่อน เพราะว่า มันรุนแรงเหลือเกิน เป็นกำลังใจให้ครับ ไปดูคลิปต่อครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างแดนด้วยเถิดนะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัย นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ สู้ๆครับ